ขนุนที่น่าปลูกปี 2525 ที่ให้ผลผลิตไว ลูกดก เป็นที่ต้องการของตลาดสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแชร์คลิปนะครับ แชร์คลิปว่าขนุนพันธุ์ไหนที่น่าปลูกน่าปลูกนะครับ ไม่ใช่จะให้ทุกคนปลูกนะน่าปลูกปี 2525 ให้ผลผลิตไวและลูกดกนะครับ ลูกดกทันใจปลูกปุ๊บปี ปลูกปุ๊บออกลูกเลยปลูกปุ๊บปีฝ่าๆ2 ปีสามารถทำผลผลิตได้เลยนะครับ ทุกคนนี่คือทวายปีเดียว สามารถที่จะปลูก ทำผลิตได้ไวนะฮะติดลูกไวติดลูกดกนะครับ ทุกคนดูต้นนี้ที่ผมปลูกไว้ต้นนี้ไม่ถึงปีนะทุกคนออกลูกตั้งแต่โคนเลย ออกลูกตั้งแต่โคนยันยอดเลยออกทุกนั่นเลย ก็คือเป็นขนุนที่ติดลูกไวเป็นขนุนแบบ ภาษาต้นไม้ก็เบา นะติดลูกง่ายนี่ ติดลูกตั้งแต่โคนติดทุกแขนงเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยติดลูกแต่ผมก็ไม่ได้ไว้หรอกเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไง แต่วันนี้มาแชร์ให้ทุกคนเห็นว่า ขนุนที่น่าปลูกปี 2525 ให้ผลผลิตไวผลผลิตดก และมีความต้องการของตลาดสูงคือพันธุ์ทวายปีเดียวลองปลูกดูนะทุกคน ก็มาแชร์กันสำหรับคนที่รีบใช้เงิน ไม่ใจร้อน ไม่รอระยะยาวเนี่ยทวายปีเดียวตรงโจทย์